สวัสดีครับ พบกันทุกเช้าครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันพุธที่ 18 มกราคมครับ 2566 <laughs> เมื่อวานนี้มีน้องๆบอกว่าพี่ย้อนไปอีกแล้วปีหนึ่งเนอะสับสนช่วงนี้นะนอนน้อยด้วยนะครับ งานก็ค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ลืมครับที่จะทำหน้าที่มาคุยกับพี่น้อง FC ของ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆ Arsenal ที่รักทุกคนนะเมื่อวานเป็นไงครับ มีใครเป็นเศรษฐีมีใครเป็นเศรษฐีไหม <laughs> แม่ของผมเฉียดเราซื้อ 619 นะแม่ออก 519แม่ไม่งั้นต้องเป็นเสียแน่นอน <laughs> นะครับ ก็นะความหวังของคนไทยก็มี2ครั้งต่อเดือน ก็จิบจิบยันยอนเอาไว้ครับเผื่อวันใดวันหนึ่งประตูดวงเปิดรับขึ้นมาต้องนะครับอ่ะเมื่อคืนนี้เอาเมื่อคืนก่อนเดี๋ยวจะหาว่าไม่สนใจพวกพี่ๆ Big Six Big Four เลยมีหลายท่านมี FC นะบอกว่าให้พูดถึงพวกพี่ๆเขาบ้างนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลก็เตะนัด replay ครับ กับวูฟแฮมตันใน FA ครับกับเอมิเรต FA ครับเมื่อวานก็เฉือนวูฟแฮมตันได้ถึงถิ่นเลยนะครับ จากการยิงของน้องๆเอเลียสโอ้โหยิงโคตรสวยเลย ลากลากลากมาทำท่าจะส่งซัดตูมหายเข้าไปเลยนะครับ ยิงสวยมากก็ทำให้พี่ๆผ่านรอบ 3 เข้าไปได้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ พี่ๆลิเวอร์พูลนะครับอ้าวมาในเรื่องของเราพูดถึงการจัดตัวก่อนนะครับ ไม่ใช่การจัดตัวสิ ทุกครั้งของ Matchday นะครับของ Sky Sport เนี่ยเขาจะให้อลันเชียเลอร์ซึ่งผมเคยเอามาพูดทุกครั้งจะจัดทีมยอดเยี่ยมประจำ week นะครับ Match Week ประจำ 20 นะของอลันเชียเลอร์นักเตะยอดเยี่ยมมีใครบ้างมาดูกัน ว้าว เริ่มที่ผู้รักษาประตูครับ คงจะเป็นใครไม่ได้ Man of the Match คนล่าสุดของ Arsenal ครับแอรอนแรมเดลจากการเซฟนะครับ 7 เซฟนะ เน้นๆเลย 7 เซฟนะครับ ก็เป็นประตูยอดเยี่ยมกองหลังเขาให้ยืน 3 คนครับ เป็นโคเวลของไบตันโควิลนะครับของไบตัน มีลุคชอไอ้บิบเบิ้มนะครับลุคชอช่วงนี้กลับมาเล่นดีนะกลับมาจากบอลโลกก็กลับมาเล่นดีจัง แล้วก็กาเบียนมาคาเยสนะครับของ Arsenal เรานะครับกองกลางเนี่ยก็ให้ลองซับของนิวคาสเซิลนะตัวนี้ก็เล่นดีเหมือนกันแผงมิดฟิลด์หน้าเนี่ยเขาให้4คนมีล็อบบี้มาร์ชครับกับของไบตันอยากได้ทางซ้ายโอ้ยมิตมะ <laughs> ซึ่งมีข่าวกับเราแล้วตอนนี้นะครับปีกตัวจี๊ดชาวซามูไรอาทิตย์อุทัยของไบรตันนะครับ ช่วงหลังโชว์ฟอร์มดีมากเลยน่าจะไปวิ่งแข่ง100 เมตรนะผม speed มันไวมากนะครับ กองกลางตัวคือ เจมส์วอร์ดเพลานะครับของเซาท์แฮมป์ตันเจ้าพ่อฟรีคิกเหมือนกันในยุคนี้นะ drop ไปหลายแมตช์แต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับและกัปตันมาร์ตินโอเดนการ์ดครับ ของ Arsenal เราก็ติดโผเขาด้วยศูนย์หน้าคู่ครับเป็นมาคัสแรชฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ จอห์นสันของ Nottingham Forest นะครับอันนี้ก็คือ11 นักเตะยอดเยี่ยมเป็น Team of the Week ของอลันเชเลอร์เขานะเมื่อวานนี้หลังจากที่ผม บอก แจ้งข่าวไปเรื่องของแอนโตนิโอคอนเต้นะครับที่เขา กล่าวยอมรับหลังจากจบเกมที่เขาแพ้ Arsenal ไป 2-0 ยอมรับว่า Arsenal น่ะมันเก่งเหลือเกินนะโดยที่ว่านักเตะของเขาเนี่ยเหมือนกันลงไปเล่นลิงชิงบอลนะครับ เมื่อวานนี้ครับมีข่าว ไม่ได้ข่าวหรอกเป็นคำทำนายของ บุคคลท่านหนึ่งครับเมื่อปี 2020 ทุกคนก็คงจำกันได้ก็คือ The Special One นะครับโฮเซ่มูรินโญ่นะครับ กุนซือฝีปากตะไกลนะ <laughs> ผู้มา เนรมิตให้เชลซีนะครับ กลายเป็นยอดมหาอำนาจจนถึงทุกวันนี้จากการนำของเสี่ยหมีโรมันอิบราโมวิชนะครับก็ Special One เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อตอนปี 2020 เมื่อเดือนธันวาคม อันนี้ข่าวเขาเอามาเล่าให้ฟังนะว่า โฮเซ่ มูรินโญ่เนี่ยเคยบอกว่า ผมมีอะไรอยากจะพูดสักหน่อยผมต้องการแสดงความยินดีกับมิเกลอาร์เตต้าด้วย เทคนิคของพวกเขาดีมากผมคร่ำวอด กับวงการฟุตบอลมานาน และผมสามารถอ่านสถานการณ์ในสนามได้แบบชั้นสูง อาร์เตต้าทำงานของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมของเขา นะครับพวกเขาสร้างเกมด้วยนักเตะ4คนในเกมรับ และ5คนในเกมรุก เชื่อมั่นแบบสุดพลังกับผู้เล่นหนุ่มๆในทีมนี้ ฟังดูแล้วอาจจะดูขำๆแต่ผมเชื่อว่า Arsenal จะเป็นทีมที่ดีที่สุดในอนาคตโอ้นะครับ ผมหวังว่า Arsenal คงจะให้เวลากับมิเกลอาร์เตต้า ให้อยู่เคียงข้างกับ Arsenal ได้นานที่สุดและ Arsenal จะกลับมาเป็น Arsenal ผู้เกรียงไกรอีกครั้งอ๋อนี่เป็นคำพูดของ โฮเซ่มูรินโญ่เมื่อธันวาคม 2020 ก็ประมาณ 2 ปีมาแล้วนะครับก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในการยอมรับมิเกลอาร์เตต้านะครับก็ มันก็คงเป็นบทพิสูจน์ตอนนั้นตอนที่สัมภาษณ์รู้สึกว่ามูรินโญ่ยังอยู่สเปอร์นะครับน่าจะจำไม่ผิดนะมูรินโญ่นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ยอมรับใคร ง่ายๆไม่ง่าย ยอมรับใครง่ายๆไม่ง่ายเพราะนั้นในการที่เขา ยอมรับมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยก็แสดงว่าเขามองเห็นอะไรที่ มีของดีอ่ะพูดง่ายอาร์เตต้ามีของดีในตัวก็อยากให้ Arsenal ให้เวลากับ อาร์เตต้าและ Arsenal เองบอร์ดผู้บริหารเองก็ให้เวลามิเกลอาร์เตต้าจริงๆนะครับให้เวลาในการทำงานล้มลุกคลุกคลานบ้างครับผิดหวังพ่ายแพ้บ้างครับ ลุ้นกันตัวเก่งเยี่ยวเหนียวก็บ่อยครั้งครับแต่เวลาณตอนนี้ปีนี้มันอาจจะยังไม่ได้ถึงจุดสูงสุด มันอาจจะไม่ใช่ถึงจุดที่เราคาดหวังไว้สูงสุดแต่ณตอนนี้ด้วยสถานการณ์ตอนนี้รูปแบบการเล่นแบบนี้และบรรยากาศทีมนะโดยรวมมวลทุกอย่างครับสปิริตทีมตอนนี้ ถามผมผมพอใจที่สุดครับ ปลายฤดูกาลสิ้นสุดฤดูกาลจะจบตรงไหนผมไม่รู้แต่ผมรู้อย่างเดียวว่าณตอนนี้ผมพอใจในทีมนี้ที่สุด ถือว่าเราได้มีทีมชั้นยอดเกิดขึ้นมาในวงการของยุโรปแล้วจริงๆนะครับก็ ต้องขอบคุณอาร์เตต้าขอบคุณบอร์ดที่ให้โอกาสในการทำทีมนะเพื่อนๆทุกคนหลายคนคงจะเห็นใครเห็นต่างกันก็ เม้นเข้ามาได้เหมือนกันนะครับอ่ะก็ เดี๋ยวจะมีข่าวของนักเตะตอนนี้เรามีข่าวกับนักเตะหลายตัวมาก แต่ว่าแต่ละตัวนี้แม่งแรงมากๆอาจจะเป็นเพราะว่าเจอคดีตัวอย่างของไอตัวมูริกเข้าไป100ล้านนะครับ ห้างขายยาเนี่ยเรียกห้างขายยาถ้าเป็นแฟนรุ่นเก่าคงจะรู้จักกันครับไบโอลิเวอร์คูเซ่นครับยอดทีมดังของบุนเดสลีกาของเยอรมันเนี่ยตอนนี้ Arsenal ให้ความสนใจในตัวของมูซาดิยาบี้ตัวรุกของ ลิเวอร์คูเซ่นนะครับ แต่ว่ามุมมองของนักข่าวเองเนี่ย ของ tier หนึ่งเองก็มองว่า ค่าตัวของดิยาบี้เนี่ยตอนนี้ยังมีสัญญาอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่2ปีนะ มูลค่าประมาณ50ล้านยูโร คิดว่าน่าสนใจไหม เพื่อนๆคิดว่าน่าสนใจไหมครับ ตอนนี้มีข่าวว่า Arsenal เริ่มจะทำการทาบทามดิยาบี้แล้วหวังว่านะครับมูลค่า50ล้านคงจะไม่โดนโกงไปจนถึง100ล้านนะมีข่าวมาว่าทางห้างขายยาก็อยากจะโกงราคาเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันเจอ เคสของมิเฮโลบูดิกขึ้นไปถึงทางเชลซีเขาก็นะไปปั่นราคาจนทำให้ราคา มันกลายเป็น over อ่ะมันกลายเป็น over ก็เลยทำให้ ราคามันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยจะเป็นจริงเป็นจังเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวตามลุ้นกันอีกคนหนึ่งครับอันนี้เป็น tier หนึ่งเองครับฟาบริซิโอโรมาโนเขาให้มาในบทสัมภาษณ์เลยบอกว่า เขามาอัปเดตในเรื่องของตัวดีแคลนไลท์ครับกองกลางของเวสต์แฮมที่มีข่าวกับเราเหมือนกันความจริงพูดถึงถ้าดีแคลนไลท์ต้องการจะย้าย ถ้าย้ายอยู่ในลอนดอนด้วยกันก็คงดีนะไม่ต้องย้ายบ้านไม่ต้องย้ายลูกโรงเรียนลูกไม่ต้องอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้ตัวโรมาโน่เองก็บอกเขาได้รับการบอกกล่าวว่าตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นกับดีแคนไลท์เนื่องจากนักเตะยังจะไม่ย้ายออกในมกราคมนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นพวกเราฟันธงไปเลยนะครับ มกราคมนี้ดีแคนไลท์แน่นอนไม่มาแน่นอนเพราะว่าถ้าเป็นผมคิดว่าดีแคนไลท์คงอยากจะช่วยทีมก่อน แล้วมันอู่ข้าวอู่น้ำ คงอยากจะช่วยไปจนจบฤดูกาลแล้วพอถึงตรงนั้นก็ ค่อยว่ากันแต่ยังไงเขาไม่ต่อสัญญาแล้วแน่นอนนะครับ แน่นอนครับว่า Arsenal ให้ความสนใจจากการรายงานข่าวพวกเขาได้หารือเกี่ยวกับดีลของดีแคนไลท์เป็นการภายในมีการพูดคุยกันแล้วนะครับ ดีแคนไลท์ได้รับการชื่นชมจากหลายสโมสร รวมทั้ง <laughs> แมนยูและเชลซีด้วยก็เป็นธรรมดาเนื้อหอมอยู่แล้วนะครับมันต้องใช้เวลาเพื่อดูว่าดีแคนไลท์จะไปไหนนะครับแต่ที่แน่ๆมกราคมนี้ดีแคนไลท์ยังจะสวมเสื้อเวสต์แฮมอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นตอนนี้จบข่าวไปก่อนไปลุ้นกันตอนปิดฤดูสำหรับดีแคนไลท์นะครับ เป้าหมายของเราตอนนี้ก็คือทอสซาไบรตันนะครับลาฟินยาที่หมายถึงว่า มีลุ้นที่จะมาตอนมกรานี้นะมีทอสซาไบรตันนะครับมีลาฟินยาบาร์เซโลนา พูดถึงบาร์เซโลนาออกข่าวแล้วครับหลังจากที่ มีกระแสว่า Arsenal สนใจเขาตั้งค่าตัวลาฟินยาไว้ที่120 ล้าน เป็นไงครับ เพราะเคสมูดิกเคสเดียวอ่ะ ทำให้ราคามันปั่นกลายเป็นนู่นเลยมีมุสซาเดียบี้ของลิเวอร์คูเซ่นอย่างที่บอกนะครับมีลาฟาเอลเลอาของเอซิมิลานแล้วก็มีของคริสซาคาวาลัสเคเลียของนาโปลีคนนี้เป็นโรเป็นปีกนะครับเมื่อวานนี้มี พี่น้อง FC มาให้ข้อมูลตัวนี้เป็นปีกของนาโปลีเขาบอกว่าตัวนี้ดีเลยนะว่าเดี๋ยวผมจะหาเวลาจำเป็นนั่งดูก่อนว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเอามาคุยกัน ตอนนี้มี5ตัวที่อยู่ในเคสที่จะเข้าข่ายในมกราคมนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องลองตามดูนะครับว่า ใคร จะเข้าข่ายใครจะได้มา เป็นนักเตะเสริมทีมใน เดือนนี้นะครับ คืนนี้นะครับ คงจะต้องฝากผีฝากไข้ให้กับ พี่ปัตนะครับแพทริกเวล่าวันนี้คืนนี้นิวคาสไม่ใช่ คริสตัลพาเลซครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> ฝากพี่ตั๊ดจัดหนักให้หน่อยนะพี่ปัตจัดหนักๆไปหน่อยนะครับแมนยูหลังจากเตะคืนนี้แล้วนะครับวันอาทิตย์ไปทำศึกต้องไปเยือนเอมิเรตสเตเดียมไปเจอ Arsenal นะครับเพราะฉะนั้นฝากพี่ปัตจัดให้หน่อยๆนะ ในฐานะทีมเก่ากันต้อนรับน้องเขาดีๆหน่อยนะครับอย่าให้ถึงขนาด กระอักเลือดเลยเอาแค่สะบักสะบอมพอ <laughs> นะครับก็ขำๆนะก็คริสตัลพาเลซก็เป็นรองนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่ว่า ช่วงนี้พี่ๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาค่อนข้างแรงจริงยังก็ตัดกำลังมาหน่อยเพราะว่าแมนยูเตะเนาะก็ได้พักอีก3วันในขณะที่ของเราเองเตะกับสเปอร์เมื่อคืนนี้พักยาวแล้วครับโอ้โหไปจนถึงวันอาทิตย์น่าสดแน่นอน เป็นแมตช์อีกแมตช์หนึ่งที่เราพลาดไม่ได้และจะไม่ควรพลาดด้วยประการละทั้งปวงนะ อย่างนี้ครับ ตั้งแต่ดูบอลมาไม่ใช่แต่ดูบอลมา มันนานละความรู้สึกเมื่อตั้งแต่ปี 2004-2005 หลังจากที่เรา ได้แชมป์ด้วยชุด Invincible นะครับ ต้องบอกตามตรงเรียนตามตรงจากหัวจิตหัวใจของTeeHuayเลยครับว่า ปีนี้ ไม่ใช่ปีนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย passion ในการเชียร์ของ Arsenal มันกลับขึ้นมานะครับ มันมีความหวังมันมีอะไรในใจคุกรุ่นนะครับมันทำให้รู้สึกอยากจะทำอะไรขึ้นมานะครับก็เลยทำช่องนี้ตั้งใจทำช่องนี้ในปีนี้เพราะว่าเห็นทรงของ Arsenal แล้วปีนี้มันน่าจะมีอะไรที่ดีๆขึ้น ปีที่แล้วครับเราผิดหวังจากช่วงท้ายๆฤดูนะครับปีนี้ผมว่าทรงมันดีนานและที่ความรู้สึกเนี้ย มันไม่ได้กลับมาช่วงก่อนปี2ปีก่อนมันหงอยๆเหงาๆคิดว่าเพื่อนๆแฟนๆปืนก็คงจะเป็นอย่างนั้นจริงครับถึงแม้ว่าอาร์เตต้าเข้ามามันจะได้แชมป์ FA คัพเลยนะแต่ก็เป็นแชมป์แบบที่ดีใจนะแต่มันดีใจไม่สุดนะคนดูก็ไม่มีนะครับบรรยากาศก็ไม่ได้ผลงานในลีกตกต่ำ UCL ก็ไม่ได้ไปอย่างเงี้ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่แล้วเราโดนล้อโดนถากถางโดนขย้ำ จาก แฟนไก่โอ้โหแฟนผีเนี่ยอาจจะเยอะมากนะครับเพราะนั้นปีนี้ เป็นปีที่เรามีโอกาสได้ยืดมีโอกาสได้ ชูคอได้เงยหน้านะครับเพราะนั้น ใครจะว่ายังไงผมไม่สนนะครับผมลงใน Facebook ผมจะชื่นชมทีมผมหรอกว่าขี้โมเป็นทีมกลางตารางมาก่อนแล้วหมายปีนี้ทำดีจะมา จะมาเพเยอและไปแซะทีมอื่น เมื่อทีมผมดีผมก็ต้องมีอาการเพเยอพยองมั่งล่ะครับ <laughs> มนุษย์เนาะก็ยอมรับครับเป็นทีมจากกลางตารางเหมือนกันไม่เคยไปไม่ไปหลายปีแล้ว UCL เนี่ยแต่ปีนี้ในเมื่อทีมผมดีผมก็ขอหน่อยนะขอหน่อยขอที่จะยืดขอที่จะกลางหน่อยแต่ ผมว่าผมเป็นคนสุภาพครับผมแซะใครแต่ผมไม่เคยใช้คำหยาบคายนะก็อย่างที่บอกเมื่อวานก็มีพี่ๆหลายคนเข้ามาครับเป็นแฟนเชลซีมาคุยกันแบบสุภาพอันนี้ผมชอบเมื่อวานก่อนก็น้องๆเชลซีเมื่อวานพี่เป็นพี่ผู้ชายนะครับก็คุยกัน ก็ อวยพรกันละกันผมก็อวยพรว่าพี่ไงก็ขึ้นมาจากกลางตารางไวๆนะเขาเองเขาก็บอกไงก็อวยพรให้เราได้เป็นแชมป์นะครับก็นี่ครับมันเป็นสีสันมันเป็นบรรยากาศของการเชียร์ฟุตบอลเป็นกีฬาที่เรารักอย่างที่บอกครับมันเป็นกีฬาที่เรารักอ่ะเราชอบในสิ่งเดียวกันถึงแม้มันจะอยู่คนละทีมเนาะแต่ว่าก็ กัดกันหอมปากหอมคอประมาณนี้นะครับ ปิดท้ายแล้วครับเมื่อวานนี้ ถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวานผมให้ดูคลิปหลายคลิปนะ มีคลิปอยู่คลิปหนึ่ง เป็นผมไม่รู้ว่ามันเป็นอากัปกิริยาของกองหลังทุกคนไหมหรือว่ามันเป็น เทคนิคที่อาร์เตต้าได้สอนลูกทีมครับเมื่อวานนี้มีจังหวะหนึ่งถ้าผู้คนจำได้จังหวะที่ เซซิองหลุดไปทางซ้ายโล่งๆเลยครับ หลุดไปทางซ้ายโล่งๆแล้วลูกนั้นยิงติดขาแรมเดลออกถ้าคนจำได้ นะครับในจังหวะนั้น ไปดูที่ อากัปกิริยาของเบนไวท์ที่วิ่งเข้ามาชาร์จ มันไม่ทัน <laughs> มันไม่ทันจังหวะมันไม่ทันแต่เบนไวท์ครับมีอากัปกิริยาอย่างหนึ่งคือเขาได้รับฉายาว่าพี่เสือไว้ใช่ไหมเสือขาวเบนไวท์นะ พี่แกแหกปากขู่ตะโกนนะว่าว้าอย่างเงี้ย ไปดูนะไปดูผมดูแล้วผมขำเลยอ่ะสะดุ้งเลยอ่ะ ไอตัวเซตยงอ่ะนะครับมันเป็นปฏิกิริยาแบบไม่ทันแล้วคงจะ ทำลายสมาธิคู่แข่งอ่ะว้าแบบตะโกนเลยนะแล้วก็ยิงแล้วติดเซฟไม่รู้ว่าพอว้าขึ้นมาปุ๊บไม่รู้ว่าเซตยงสะดุ้งหรือว่าอารอนเรมเดลสะดุ้งเซฟนะก็เป็นอะไรเป็นสีสันขำๆของ ฟุตบอลนะครับอย่าไปคิดอะไรมากครับก็ ขอบคุณทุกท่านครับเมื่อวานนี้โอ้โหขอบคุณจริงๆเมื่อวานนี้ถึง 2,000 แล้วครับ ตอนนี้ถึง 2,000 แล้วโอ้โหพูดแล้วขนลุกไม่ใช่ปวดท้องนะครับขนลุกจริงๆต้องรู้สึกขอบคุณครับต้องมาขอบคุณพี่น้องในวันนี้แล้วก็ยอดการเข้าชมยอดวิวเนี่ยเยอะมากต้องขอบคุณจริงๆครับผมจะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดมีพี่น้องหลายคนให้กำลังใจครับผมอ่านแล้วผมแบบ เฮ้ยเราต้องทำช่องนี้ที่สุดพี่น้องเขาอุตส่าห์ดูแล้วเว้ย ในการดูในแต่ละครั้งมันประมาณ10นาที15นาที17นาที19นาทีอย่างเงี้ยผมว่าถือว่าพวกพี่ๆน้องเสียเวลาที่จะเสียสละเวลาช่วงเนี้ยมาให้เกียรติกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับเพราะนั้นผมจะพยายามตั้งใจทำให้ดีแล้วก็มาพบกับทุกท่านให้ทุกวันเลยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ถึงขนาดคอเสียงไม่มีจะมานะครับขอบคุณ การกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามากำลังใจเหล่านี้มันสำคัญครับผมเคยพูดตั้งแต่ EP 1 EP 2 EP 3 แล้ว ที่ผมอยากได้ผมอยากได้กำลังใจผมอยากได้ คำติชมแนะนำในการที่จะมาพัฒนาช่องต่อนะครับหลายท่านก็แนะนำอย่างนู้นนี้นั้น เชื่อไหมครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ ต่อให้ยอด Subscribe ยอด คอมเมนต์มาเป็นพันเป็นหมื่นผมก็จะอ่านทุกคอมเมนต์ผมไม่มีแอดมินครับผมใช้ตัวผมคนเดียวในการถ่ายผมมีหลอดไฟนะครับผมมีกล้องผมมีขาตั้งแล้วก็มีหัวใจของผมแหละที่เป็น Arsenal ที่พร้อมที่จะคุยกับ พี่ๆน้องๆแล้วกันนะครับก็ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับก็ พบกันวันพรุ่งนี้นะหลังจากที่คืนนี้เรามาลุ้นคริสตัลพาเลซกันนะครับลุ้นพี่ ปัตนะครับแพทริกเวียร่าให้ช่วยหยุด แมนยูสักหน่อยหรือว่าจัดให้น่วม <laughs> สวัสดีครับ พาเลซสู้ๆ